สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้า วันนี้การัญญาก็มีนิยายจากแอป Dreame มาให้ทุกคนได้รู้จักกันอีกแล้วแถมเรื่องนี้เนี่ยก็ยังมีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันด้วยนะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่าจะร่วมสนุกกันแบบไหน ทุกคนเนี่ยต้องเข้ามาฟังรีวิวเรื่องนี้กันให้จบก่อนนะจ๊ะ กับนิยายรัก เรื่องนี้เลยจ้า ปักใจรักวิศวะร้าย เรื่องนี้เป็นผลงานจากคุณนักเขียนพลอยแพรวา ปักใจรักวิศวะร้าย เป็นเรื่องราวของหญิงสาวนามว่ามิริน ชีวิตของเธอในตอนนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นชีวิตที่กำลังลำบากและตกต่ำมากที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าแม่ของเธอนั้นประสบอุบัติเหตุจนต้องจากไป บ้านที่เคยอาศัยอยู่ก็โดนไล่ออกมาจนเธอเนี่ยไม่มีที่ไป ญาติพี่น้องเนี่ยเธอเองก็ไม่รู้จักใคร แถมผู้เป็นพ่อก็ไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหนทำให้เธอนั้นไร้ที่พึ่งพาได้แต่เดินไปอย่างไม่มีจุดหมายในชีวิต แถมชีวิตของเธอในตอนนี้เนี่ยก็กำลังตกอยู่ในอันตราย เมื่อแก๊งผู้ชายในซอยที่เธอกำลังเดินไปอย่างล่องลอยนั้นจดจ้องไปยังเธอด้วยความมาร้าย เธอต้องรีบเอาตัวเองออกไปจากซอยเปลี่ยวนี้ให้เร็วที่สุด โชคดีที่ไม่ไกลจากที่เธอเดินอยู่นั้นมีสถานบันเทิงอยู่หลายร้าน และเธอก็หวังว่าจะเจอใครสักคนที่เธอนั้นรู้จัก เธอจะได้ร้องขอความช่วยเหลือได้ และก็เหมือนว่าเธอเนี่ยจะยังมีโชคดีอยู่บ้าง เมื่อเธอเนี่ยไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่เคยไปเข้าค่ายของรุ่นพี่คนนั้นตอนที่เธอเนี่ยยังอยู่ชั้นมัธยมอยู่หน้าร้านพอดี ด้วยความกลัวเธอจึงรีบเข้าไปขอร้องเขาทันที แต่คนที่เธอเข้าไปอ้อนวอนขอร้องนั้นกลับไม่ใช่รุ่นพี่ที่เธอนั้นเคยเห็น เพราะว่าคนที่เธอกำลังขอร้องเขาอยู่คนนี้นั่นก็คือใต้ล่า พี่ชายฝาแฝดของไต้ฝุ่นรุ่นพี่ที่มิรินรู้จัก เธออ้อนวอนให้ใต้ล่าเนี่ยช่วยเธอให้มีที่นอนในค่ำคืนนี้ แต่คนอย่างใต้ล่าที่เขาไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายในชีวิตของตัวเอง เขาเนี่ยเลยไม่อยากจะช่วยเธอให้ตัวเองเนี่ยต้องเดือดร้อนไปด้วย แต่ทว่าไต้ฝุ่นน้องชายของเขานั้นดันบังคับให้ช่วยมิริน นั่นจึงทำให้มิรินเนี่ยได้มีที่ซุกหัวนอนไปอีกหนึ่งคืน มิรินได้มาอยู่กับใต้ล่าที่คอนโดของเขา เธอเล่าเรื่องราวความน่าสมเพชในชีวิตของตัวเองให้เขาฟังอย่างไม่ปกปิด ใต้ล่าเองก็ไม่เคยเห็นใครมีชีวิตที่ย่ำแย่ได้ขนาดนี้เท่าเธอ เขาจึงไม่แปลกใจเลยที่ตอนที่เธอมาอ้อนวอนขอให้เขาช่วย เธอจึงบอกว่าจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้เธอมีชีวิตต่อไป นั่นจึงทำให้ใต้ล่าและมิรินเนี่ยมีข้อแลกเปลี่ยนที่คุ้มค่าต่อกัน มิรินยินยอมที่จะทำหน้าที่ที่เร่าร้อนต่อเขาเพื่อแลกกับการที่มีที่อยู่ที่กิน และที่สำคัญเนี่ยเธอยังได้เรียนในมหาวิทยาลัยต่อไปอีกด้วย พวกเขาทั้งคู่ผ่านค่ำคืนเร่าร้อนไปด้วยกัน มิรินไม่ต้องการที่จะทำให้ชีวิตของอีกฝ่ายวุ่นวาย ส่วนตัวใต้ล่าเองก็ไม่ได้อยากให้ตัวเองเนี่ยมีพันธะกับใคร พวกเขาทั้งคู่เลยทำข้อตกลงในการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่คอนโด และต่างฝ่ายต่างแลกเปลี่ยนสิ่งที่ต้องการของกันและกัน พวกเขาจึงเริ่มต้นอยู่ด้วยกันตามข้อตกลงที่ทำกันไว้ แต่ทว่าใต้ล่าเนี่ยก็ได้รู้มาว่ามิลินนั้นเป็นลูกสาวของคนที่เป็นเจ้าของที่ดินทำเลทองที่เขาต้องการอยู่ ถึงแม้ไม่รู้ว่าพ่อของมิรินนั้นจะยังยอมรับเธอเป็นลูกอยู่หรือไม่ แต่ถ้าหากว่าเขาทำดีกับเธอแล้วที่ดินทำเลทองที่เขาอยากได้ มันอาจจะได้มาอย่างไม่ยากเย็นก็เป็นได้ใต้ล่าเนี่ยจึงค่อยๆดูแลเธอเรื่อยๆ จนหญิงสาวเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเขานั้นเป็นคนที่อบอุ่นกว่าที่คิด เรื่องราวความรักของพวกเขาทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป ทุกคนสามารถเข้ามาหาคำตอบกันต่อได้ที่แอป Dreame นะจ๊ะ และที่สำคัญนิยายเรื่องปักใจรักวิศวะร้าย เรื่องนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกเพื่อลุ้นรับ iPhone 16 เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Dreame และกดเข้าไปอ่านนิยายเรื่องนี้ พร้อมทั้งกดแชร์นิยายเรื่องนี้ลงโซเชียลมีเดีย ทุกคนเนี่ยก็จะได้รับ 1 โบนัสต่ออุปกรณ์ที่คลิกลิงก์ของทุกคนได้ในทันที รับสูงสุดได้ถึง 80 โบนัส หรือถ้าหากมีการติดตั้งแอปพลิเคชัน Dreame จนสำเร็จ ทุกคนก็จะได้รับ 50 โบนัสได้ในทันที และเมื่อโหลดแอปพลิเคชัน Dreame เรียบร้อยแล้วก็เพียงกดเข้ามาอ่านเรื่องนี้ ทุกคนก็สามารถทอยลูกเต๋าเพื่อลุ้นรับ iPhone 16 ได้ฟรี 1 ครั้ง และถ้าหากใครต้องการสิทธิ์ลุ้นเพิ่มก็แค่เพียงปลดล็อกบทในเรื่องนี้ ก็จะได้รับ 1 สิทธิ์ต่อ 1 บทที่ปลดล็อกไปทอยเพิ่มกันได้เลยจ้า กิจกรรมนี้สามารถร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ประกาศผลผ่านทางเพจ Dreame วันที่ 6 กรกฎาคมนี้นะจ๊ะ อย่าลืมเข้าไปอ่านเรื่องนี้กันเยอะๆนะ กัญญาแอบมากระซิบบอกทุกคนว่านอกจากที่จะลุ้นรับ iPhone แล้ว กิจกรรมนี้ก็มีบัตรของขวัญมูลค่า 300 บาทให้ทุกคนได้ร่วมลุ้นกันด้วยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมเข้าไปทอยลูกเต๋ากันเยอะๆนะจ๊ะ สุดท้ายนี้หากนักอ่านท่านไหนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามการัญญะไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า